ครับวันนี้พูดแค่ 2 เรื่องพอนะครับ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของประกันเด็กของ AIA ที่กำลังจะปิดตัวลงไปในบางแบบนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนที่เคยทำประกันกับ AIA มาแล้วที่เป็นประกันเด็กเนาะสบายใจได้ครับ ที่ทำไปแล้วยังคุ้มครองต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย แต่ที่ยังไม่ทำหรือยังไม่เคยมีประกันเด็กให้กับลูกเลยเนี่ยควรจะรีบทำก่อนวันที่ 1 กรกฎาคมไม่เกินวันที่ 3 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะปิดตัวลงแล้ว เพราะว่าเหตุผลที่ปิดเพราะว่าแบบประกันหรือ product บางตัวเนี่ยที่มันรับประกันมาจนเขาเรียกว่าจนเต็มพอร์ตแล้วเนี่ย AIA จะมีนโยบายของความมั่นคงมากๆ คือเราจะไม่รับลูกค้าเยอะเกินกว่ามูลค่าพอร์ตของเรา เพราะว่ามันคือความเสี่ยงมากๆ เดี๋ยวบริษัทอื่นที่เราเห็นข่าวว่ามันปิดตัวลงไปครับ อย่างนั้นแหละครับเขาเรียกว่าเจ๊ง แต่อย่างนี้คือเรียกว่าพอเรารับความคุ้มครองมาแล้วนั่นคือคนที่เราจะรับประกันให้ว่าจะดูแลนะครับอย่างทั่วถึงจริง ๆ ก็เลยต้องปิดพอร์ตไม่รับเกินกว่านี้นึกออกไหมครับ เรื่องที่2นะครับก็คือเป็นเรื่องของประกันสุขภาพสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเลยนะครับขอให้สะสมเงินให้กับตนเองเนี่ยได้เริ่มต้นคุ้มครองชีวิตและสุขภาพเป็นสวัสดิการส่วนตัวเอาไว้นะครับมีเรื่องที่2นะครับบูมต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยบูมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ที่จะแบบไปตื้อหรือว่าไปนำเสนอขายกับใครอ่ะเพราะว่าคนที่ตัดสินใจมาทำประกันกับบูมเนี่ยหรือว่ามาลงทุนหรือมาออมทรัพย์กับบูมเนี่ยเขาตัดสินใจเลือกเนี่ยไม่ใช่เลือกเพราะ AIA เพียงอย่างเดียวเขารู้อยู่แล้วว่า AIA คือ number one ของตลาด ทั้งในระยะของที่อยู่มาความมั่นคงเสถียรภาพทางด้านการเงิน ที่จะดูแลผู้เอาประกันเนี่ยแต่มากไปกว่านั้นก็คือตัวแทนนี่แหละครับที่เป็นคนกล้าพูดกล้า fight ให้กับลูกค้า แล้วก็กล้าประสานประโยชน์ให้วันที่เขาจำเป็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัดสินใจมาทำประกันกับบูมแล้ว สอบถามมาแล้วนั่นหมายถึงคุณเลือกให้บูมเป็นคนดูแลนะดังนั้นตัดความกังวลเรื่องหายห่วงไปได้เลยว่าวันหนึ่งหากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบูมจะช่วยดูแลรับผิดชอบอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณลังเลมาถามเผื่อเลือกรู้ไหมครับบูมจะขี้เกียจตอบมากๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้เลือกบูมตั้งแต่แรกไงเพราะฉะนั้นบูมไม่เสียใจและคุณก็ไม่ต้องเสียใจด้วยนะบูมถือว่า ช่วงเวลาจะพาเราไปเจอคนที่ใช่ใช่ไหมครับทีนี้ใครใช่กับใครก็เป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของโชคชะตาเท่านี้ก็ happy แล้วครับในการที่ดูแลลูกค้าของบูมก็